ไป ฮึบ สีดูไม่น่าดี สีดูไม่น่าได้ <laughs> โอ้ชัดเจน ทีละ 3,000 โอ้ ออกอีกสักตัวอุ้ยอุ้ยอันนี้มันตอนแปะมันแบบ มันม่วงเว้ยอันนี้มาชัวร์ แต่อย่าหลุดอย่าหลุด อย่าหลุด อย่าหลุด อย่าหลุด
부드러워서야 되겠어?
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เปิดกาชาหาน้องครีมโซดากันซึ่งตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า ID ผมเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะครับไม่ออกตัวซ้ำเลยแม้แต่ตัวเดียวดูสิครับผมจะได้ครบทุกตัวแล้วครับตอนนี้ผมจะมีครบทุกตัวในเกมนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเน้นตัวครีมโซดากันนะครับเพราะว่ามันจะมีตู้เรทนะครับของน้องครีมโซดาอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีอยู่62ใบนะครับบวกกับตรงนี้อีก17,000นะครับ แล้วก็มี artifact โอ้โห artifact นี่มีเยอะเลยนะครับแล้วก็มีตู้ธรรมดาอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวล้างตู้ธรรมดาไปก่อนแล้วกัน ล้างก่อนเนี่ยมันเหลือนิดนึงนะฮะไปเปิดตู้ธรรมดาก่อน แต้มมา โอ้โห เฮ้ยสีม่วงว่ะ สีม่วงว่ะเปิด2บ้านเอาเปิด2บ้านนึกว่าไม่ได้นะตอนแรก อุ้ยอันนี้คาโมไมล์ปะ
따 뜻한 향기에 마음을 맡겨보세요.
เหมือนจะเป็นคาโมไมล์ โอเค ได้คาโมไมล์กับนินจา3ตัว <laughs> ได้คาโมไมล์มานะครับโอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะมา เรามาเปิดหาครีมโซดาอีก30ครั้งจะการันตี epic นะครับอีก30ครั้ง30ครั้งจะหลุด rate หรือเปล่ามาดูกันครับ มาดูกันครับ
ทำไมเปิดกาชาเยอะจังอะ
เรารวยไง โอ้โหอันนี้เกลือ ได้เศษน้องครีมมา3ครับโอเคก็ถือว่ายังดีปะโบะโอ้โหแต่เป็นรูปคุกกี้แสงสีฟ้า นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าสุดตู้รอบนี้ขออย่าหลุดเป็นน้องครีมโซดาจัดไป ใบทองเลยเป็นไงแบะเข้าไป มาขอแบบลั่นๆ3ตัวเลยเปิด ดูเงา โอเคอันนี้น่าจะใช่
부드럽다고 방심했다간
นี่ไง มาแล้วตัวแรกไม่มีหลุด โอ้แต่ถือว่าดวงซวยอยู่นะเพราะว่า เอาสุดตู้ไง100 ครั้งเลยนะมันถึงการันตีอะออกก่อนเถอะเพื่อนขอละใบนี้แหละนี่เข้าไปไฟม่วง ผมว่าแม่งแม่งละมันมีแบบย้าย channel เปลี่ยนดวงอะไรอย่างงี้มีปะ ไป ฮึบ โอ้โหกวงเลยวะ เฮ้ย
다고 방심했다 간 큰 코 다칠 걸?
เอามาถึงมันจะกวงสีฟ้าแต่มีโอกาสออกครับ ได้แบบงงๆ ผมว่ามันไม่เกี่ยวแล้ววะตอนแรกอ่ะมันต้องดูตอนหลังปะวะ3 ดาวแล้วตอนนี้ โอ้บานเดียวบานเดียวอย่างนี้ไม่ได้ละ ได้เศษ dark choco โอเค เศษมาอีกไหมไม่มา
난 내가 할 수 있다 니까.
3 ดาวแล้วครับน้อง เป้าหมายเรานะครับเราจะต้องทำให้มันได้เดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้า4ดาวเนี่ย stack มันจะลด1แปลว่าอะไรแปลว่าเราปาดแค่3ทีเนี่ยมันก็ติดแล้วนะครับปกติต้อง4นะ แล้วก็อันนี้นะครับโอ้โห เอาเรื่องนะมันใช้40นะอันนี้ใช้60จะได้ไหมเนี่ย5ดาวน่าจะยากอยู่นะ
나요?
ไป ฮึบ โอ้สีดูไม่น่าดี สีดูไม่น่าได้ <laughs> โอ้ชัดเจน ทีละ 3,000 โอ้โห ออกอีกสักตัวอุ้ยอุ้ยอันนี้มันตอนแปะมันแบบ มันม่วงเว้ยอันนี้มาชัวร์ แต่อย่าหลุดอย่าหลุด อย่าหลุด อย่าหลุด อย่าหลุด
부드러워서야 되겠어?
ไปต่ออุ้ย เฮ้ยทำไมใบทองอ่ะเฮ้ยเอาละดิหลายตัวหรือเปล่า ใบทองเหมือนตอนการันตีครับ อุ้ยมันปล่อยเลทครับ สี่ทุ่มครึ่ง ครับ พิมพ์ โอเค
부드럽다고 방심했 다간 큰 코 다칠 걸?
โอเค มันมีถ้ามันออก2 ตัวจะเป็นยังไงยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย โอ้ได้1ตัวเหมือนเดิมนะครับ โอเคตอนนี้เรามาถึง4ดาวละ
언제든지 찾 아와.
สำหรับน้องโซดา แต่ถ้าเราจะไปถึง5ดาวเนี่ยแต่ถ้าเราจะให้น้องไปถึง5ดาวเราต้องใช้อีก5ประมาณ47เศษ งั้น น่าจะต้องสุ่มอีก2ที ได้อีก2ทีเดี๋ยวจะเก็บเพชรไว้ ไป ขาวจั๊วเลยอ่ะ โอ้โหฟ้า ประเด็นน่ะอุ้ยได้3มา3เศษ สุดท้าย เดี๋ยวจะไปสุ่มแฟกละ อยากได้โซดาครับที่ผมสั้นๆเล่นดีเจอันนั้นน่าจะ โคลาโซดาละ สีม่วงว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ เรียบร้อยโซดา โซดาโอเค ขอ2ตัวได้ไหม2ตัวเลย2ตัวจบๆขาดอีก22ไป โอ้โหขาว โอ้โหให้คุณ1เศษ เกมมันเหนียวอีกแล้วครับเพื่อนๆ เกมมันเหนียวอีกแล้วครับ 3,000แบะ เฮ้ยเศษหนึ่ง มันให้เศษหนึ่งพอดีนี่ขาดอีกแค่ตัวเดียวเองอะ เอาไงดีคนดู ขาดตัวเดียวเอง คือตัวเดียวก็คือจบแล้วไงมาแล้วต้องไปให้สุด อุ้ย เพชรกูหมดเพชรกูหมด ขอละอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด จะได้จบไป จะได้จบไปไง จะได้จบไปไงจะได้จบไปไง ขาดตัวเดียวอ่ะทุกคนไปต่อ
최강의 바나나 전사가 될 거다, 바나.
กล้วย
มึงเหลืออีกตัวเดียวอะ อดแมวเลียไปก่อนนะลูก บอกแมวก่อน
กี่บาทแล้วเนี่ย
อดแมวเลียไป2 เดือนนะลูกโอเคไหม พ่อต้องตามล่าหาโซดา พ่อต้องการหาโซดาอดแมวเลียไปก่อนนะ ได้ไหมลูก พ่อขาดตัวเดียวเองให้พ่อได้ไหม <laughs> พ่อต้องเอาโซดาไปล่าบอสเดี๋ยวพ่อหาตังค์ให้หนูใหม่นะ
โอ้
แต่ว่าไม่ได้ มันก็มาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องได้แหละวะ อีก26 โลการันตี โอ้โห มันให้หมาฝรั่งผมมา5 ตัว เราต้องมานั่งลุ้นทีละตัว3 2ขอร้องละขอร้องละ เธอกดดิอันนี้การันตีแล้วแต่ขอให้มันได้ตัวตรงเนี้ย กดใช้ด้วย ขอร้องละ กดเลย มึงอย่ากล้วยนะเพื่อน เฮ้ยทำไมมันสีขาวอ่ะ การันตีจริงปะเนี่ย ฮะ ทำไมมันทำผมสับสนจังวะ การันตีใช่ไหม โอเค
부드럽다고 방심했다간 큰 코 다칠걸?
โอ้ จบ เรียบร้อย โอเค โอ้โหแล้วเศษเหลือทำอะไรได้ครับ
숨을 돌리면 도움이 필요하면 언제든 지 찾아와.
เรียบร้อยฮะ ฟ้าก็ม่วงก็ได้ฟ้าก็ม่วงได้
나 근 데 참 신선한 거야.
เรียบร้อยฮะ น้องโซดาทำอะไรต่อได้อะเศษอะออกกล้วยนี่คือซวยใจหายแวบโอเค จบกันไปนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าอะไรบ้างที่เราจัดไป
제가 해 주겠어요?
ก็จะมีตัวนี้เนาะ2 อัน อันนี้มันเป็น part อะpart แล้วก็ มันก็บอกหมดไม่ได้เพราะว่ามันมีไอของฟรีด้วยไง แล้วก็ไอตัว โอ้มันหายไปเลยว่ะ มันไม่มีให้ผมดูเลยอะ คือไม่ต้องมาถึงขนาดเนี้ยครับ ไม่ต้องมาถึงสุ่มพวกนี้ก็สามารถตันได้ ก็ถือว่าไม่ได้หนักไม่ได้เจ็บหนักมากนะ ไม่ได้เจ็บหนักมากถ้าพูดกันตามตรงหรือว่าถ้าเทียบกับเกมอื่นที่เราเติม นะฮะ แล้วที่เหลือเดี๋ยวเราเอาเพชรรอฟาร์มรอตัวหน้าก็ได้ ถือว่าก็โอเคอยู่ครับถือว่าใช้ได้แถมได้
도움이 필요하면 언제든지 찾아와.
ไอ้นี่ด้วยนะแถมได้ artifact 3ดาวด้วย คุ้มครับเกมนี้เติมได้เลยครับ โอเคนะฮะ